สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสอน ซ่อมจักรลานะครับ ด้วยประสบการณ์ 25 ปีนะครับ นักสู้2แผ่นดินครับ มาเรามาสอนกันมาดูกันนะครับใครสนใจ ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ วันนี้จะสอนตั้งตะขอกับใบมีดตัดได้ล่างนะครับ เริ่มจากเราถอดฝานี้ออกก่อน ถอดน็อต3ตัวนะครับ เราได้สอนทำไอ้ น็อต2ตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ตั้งตะขอก่อนนะครับอันดับแรก ตั้งตะขอชัวร์ๆก็ถอดแป้นถอดฟันออกให้เห็นชัดๆนะครับถ้าคนไหนยังไม่เก่ง ประสบการณ์ยังไม่เยอะก็ต้องถอดครับ เพื่อ ได้จุดมาตรฐาน พอเราก้มก้มเงยๆเรามองไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวมันชนเข็มมั่งอะไรมั่ง ตั้งไปก็ไม่ชัวร์ครับ ถอดฟันออก เวลาซ่อมจักรนะครับตะขอ ต้องดูให้ดีนะครับ บางทีได้ขาดได้โดดนะครับดูเอามือสัมผัสดูด้านนี้นะฮะ ด้านนอกด้านนี้อย่างเดียว ถ้ามีแบบปลายแบบคมๆเงี้ย มันจะได้ขาดนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์1000ครับอย่าไปใช้หยาบนะหยาบใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ปัดแต่ด้านเดียวครับด้านนี้ ห้ามปัดด้านในนะฮะด้านในเสียเลย ปัดไปด้านเดียวครับ แล้วก็มือลูบดูว่ามันคมไหม ใช้กระดาษทรายหยาบนะครับต้องละเอียดยิบเลย เบอร์1000ฮะ ด้านล่างเนี่ยกับด้านในนะฮะห้ามปัดเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้ตะขอมันเสียเลยครับ ประมาณนี้ครับไม่คมลื่นๆก็โอเคครับ ถ้ามี ที่ปัดเงา ก็ปัดเงาหน่อยก็ดีครับ ปัดแต่ด้านนี้นะฮะ ห้ามปัดด้านใน เดี๋ยวเราตั้งเสาเข็มใหม่ เราตั้งมาจะไม่มาตรฐาน จริงๆไม่ต้องเปิดฝาก็นะจะมีรู ให้ไขอยู่แต่พอดีผมอยากให้ ทุกคนเห็นครับว่าข้างในมันเป็นแบบไหน น็อตตัวนี้ครับจะเป็นตัวยึดตัวจับเสาเข็มขึ้นลงครับ นี่เราจะดูว่าตั้งตะขอไง เวลาเราตั้งตะขอครับตีกาดออกก่อน จะมีกาด2ตัวครับตัวหน้ากับตัวหลัง นะ คือตัวนี้ครับ ตัวหลังตัวหน้านี่ตัวหลัง ขันน็อตอยู่ฝั่งนี้ครับตัวล็อก
อนุญาตนะคะ ไม่มีที่ไปแล้วค่ะเลยขอแวะ
ยังเลยซื้อมาแล้วเมื่อเช้านะ นี่เนาะน็อตตัวนี้คือยึดกาดตัวนี้ครับตีออกเลยเอาออกให้ห่างเลย แล้วก็ขันน็อตอีกตัวหนึ่ง เนี่ยอ้าออกมาเลย แล้วก็ค่อยตั้งตะขอนะครับ นี่ก็ตั้งตะขอได้ ครับในการตั้งตะขอ สังเกตดูนะครับว่าประมาณมาตรฐานประมาณไหน ตะขอถอยหลังสุดนะครับ ให้ได้ประมาณ 3 มิล เดี๋ยว 4 มิลครับ 4 มิลอยู่นะ นี่ครับ ให้ได้ถอยห่างเข็มสุดนะครับสมมติว่า ตะขอถอยสุดแล้วเราวัดดูตรงนี้ครับ ให้ได้4 มิลครับ 3 มิลครึ่งถึง4 มิลครับ เราก็จะมาดู เวลาเข้าเข็มก็จะพอดีครับห่างรูนับจากรูเข็มขึ้นมา2 มิลนะครับตักวาล์วกลางวาล์วเข็มพอดีนะครับ ถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็ปรับเสาเข็มขึ้นลงนะครับ ก็เวลาเข็มลงครับเข็มลง สังเกตดูนะครับ เข็มลงปั๊บเนี่ย มาถึงปลายเข็มเล่มแรก ถึงกับหลังส่วนกับหลังตะขอพอดีนะครับแล้วก็วัดจากรูครับ จากรูได้กับเข็มครับ เอาหกเหลี่ยม3 มิลครับวาง ถ้าได้3 มิล พอดีเลยครับมาตรฐานคือ3 มิลครับถ้าเกิดว่ามันเยอะไปน้อยไปไม่ได้ครับ อาจจะถักไม่ดีครับ เย็บไม่ลื่นครับจะเป็นแบบโดดขาดมั่งอะไร สารพัดโรคครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ดันเข็มมาให้ชนกับ ให้มันชนกับตะขอนะครับปลายมัน แล้วก็วัดดู จากรูเข็มมา จากรูตะขอมาหาเข็มนะครับ ระหว่าง ให้ได้3 มิลนะครับ3 มิลนี่มาตรฐานเลยครับ ก็อย่าลืมครับ จุดแรกก็ตรงนี้ครับให้ห่าง4 มิล3 มิล3 มิลประมาณ4 มิลครับ4 มิลพอดีเลยมาตรฐานครับ4 มิล ตรงนี้4 มิลนะครับ วิ่งมา แล้วก็ เข็มลงครับ พอปลายเข็มแรกชนกับตะขอนะครับเสมอกับตะขอปุ๊บเนี่ยวัดจากรูครับจากรูตรงนี้ครับ วิ่งมาหาเข็มได้3 มิลพอดีครับ คือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการก็ปรับเสาเข็มครับขึ้นลงได้ เอาให้ได้นะครับตั้งได้ก็คือ ใช้ได้เลยครับ แล้วก็เวลาตั้ง ตะขอ เข็มมันจะมีอยู่3 เล่มครับ บางที่มันจะ หัวเข็มมันจะ เอียงซ้ายเอียงขวาครับต้องดูว่า มันตรงไหม ทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเข็มแรกจะเบียดเบียดแล้ว มาเข็มสุดท้าย เข็มสุดท้ายไม่ถึงครับ ต้องระวังครับตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ เอียงเสาเข็มครับให้มันกินเท่ากันทุกเล่มนะครับ3 เล่ม ไม่ให้ชนนะครับแค่ เฉียดเฉียดครับอย่าให้เข็มยึก ก็ เต้าดักคอก็ล็อกเบาๆครับพอเคาะไปเคาะมาได้ ขยายให้เห็นชัดๆ ดูนะครับ ไปช้าๆอย่าให้เข็มยึกนะครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าเข็มมันขยับก็คือว่ามันชนนะครับ อย่าให้มันชน แล้วก็เอาอะไรกดดู ให้มันแน่นพอดี หนึ่งเข็มแรกแล้วก็ปลายตะขอมาชนอยู่ตรงกับเข็มแล้วก็เอามือดันดูครับ ถ้ามันนิ่งๆ เข็มมันดิ้นได้นิดหน่อยพอครับ ประมาณนี้ครับ นะ3 เข็มตรวจสอบให้ดีครับ ถ้าเข็มในเข็มหนึ่งชนหรือว่า ห่างไปก็โดดครับ ปลายตะขอห่างเข็มมากก็โดดครับ โอเคก็ล็อกอย่าลืมล็อกนะครับ นี่จะเป็นจักรลาคอกระบอกนะครับ วันไหนถ้าสะดวกแล้ว ทำคลิปลาฐานแบนให้นะครับ ประมาณนี้นะครับตั้งเสร็จตั้งตะขอเสร็จนะครับ ทีนี้ก็มาตั้งกาดนะครับ เริ่มจากกาดหลังก่อนครับ กาดหลังนี่ ไม่ ปักเข็มลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ห่างประมาณ เส้นด้ายใหญ่ๆครับ ห่างประมาณกาดหลังครับ กาดหลังนี่ประมาณกระดาษ A4 ครับ อย่าให้ชนเข็มนะครับ กระดาษ A4 พอดีเลย กาดหน้าคือตัวนี้นะครับ กาดหน้าห่าง1 มิลครับ กะเอานะครับห่าง1 มิล ห่าง1 มิลนะครับ โอเคครับดูชัดๆนะครับ ตั้งใจดูก็เก่งนะครับ ประมาณนี้ครับใช้ได้แน่นอน ครับทีนี้เราจะมาดูมีดตัดล่างนะครับ ส่วนมากเพื่อนเจอแต่ ตัดได้เข็มเป็นกองครับหนีบ กับปลายมีดมั่งอะไรมั่งมีเสียบได้เข็มครับเท่ากับครึ่งนิ้วประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับตั้งใบมีดล่างนะครับ เราดูตรงนี้ครับ หมุนให้มาร์กตัวนี้ตรงนะครับ พอตรงปุ๊บเราก็มาดูมาตั้งมีดครับ ในการตั้งใบมีดครับ ถ้าเป็นระบบลมก็ปิดลมเลยครับแล้วก็ใช้มือดัน ช้าๆ เราจะมีลูกเบี้ยวปรับเดินหน้าถอยหลังครับตรงนี้ ดูดิ ปลายมีดมันจะขยับไปขยับมาครับ เราตัดคอเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ สังเกตดูนะครับ ดันมีดมาให้สุดนะครับ ปลายมีดตรงนี้ ต้องแทงบนตะขอตรงๆนะครับ ถ้าเกิดมันเลยมาอาการเลยมาก็จะเป็นแบบ มีเศษได้เข็มครับใช้ไม่ได้ครับ โดดขาดเป็นสารพัดนะครับ อาการ ถ้าเกิดว่าปลายมีดตัวนี้เลยมามันจะตัด4เส้นครับ มันไม่ตัด2เส้น มันจะตัด ท่อนที่เหลือก็จะติดอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดูนะครับ ตั้งยังไงก็ได้ขยับพวกนี้ให้มันแทงบนตะขอตรงๆครับปลายแหลมๆแล้วก็ขยับครับ พอเราดันมีดสุด ปลายตะขอกับปลายมีดครับให้มันตรงกันเลยครับ ถ้าเกิดว่ามันเลยมา มันก็จะเป็นอาการที่มีเศษด้ายเยอะๆครับ ถ้าเกิดมาไม่ถึงปลายมีดปลายมีดกับปลายตะขอไม่ตรงกันครับปลายมีดมาไม่ถึงนะครับ มันจะเป็นตัดไม่ขาดถ้าส่วนมากครับ ถ้ามันเลยมามันตัดขาดครับแต่จะมีส้นด้ายเยอะๆเด็กกองอยู่แถวนี้ครับส้นด้ายเป็นด้ายเข็มนะครับ ความยาวประมาณ ครึ่งนิ้วประมาณนี้ฮะเสร็จได้ก็จะเต็มอย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้ครับให้ปลายมีดบนกับปลายตะขอตรงกันครับขยับตัวนี้นะครับ พอมันตรงกันเราก็ล็อก ประมาณนี้ครับ ใช้ได้แน่นอนครับ ลูกเบี้ยวตัวนี้จะ หมุนให้ปลายมีด เข้าออกได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะมี ตัวล็อกอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามีเดี๋ยว วันหลังจะวิดีโอให้ดูครับ ครับผม ดูนะครับปลายมีดกับปลายตะขอตรงกันเป๊ะ ใช้ได้แน่นอนครับ ครับมีดก็ประมาณนี้นะครับ ตะขอ เวลาเราตั้งเสร็จแล้วโอเคแล้วล็อกเสร็จแล้วเราก็หมุนดูอีกทีนะครับเพื่อความแน่ใจบางทีมันขยับมาหน้ามันกลับมาส่วนเข็มครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ได้แน่นอน ก็ระบบตีด้ายครับ ระบบตีด้าย เวลาเราลอยด้ายผ่านเสร็จนะครับ เราสังเกตง่ายๆครับตะขอ วิ่งมาหน้าสุดนะครับ พอตะขอเริ่มถอยมันตัวไอ้ตัวตีด้ายตรงนี้ก็เริ่มตีนะครับเอาตั้งให้มันเริ่มตีถ้าเกิดว่ามันตีไปก่อนหรือว่า ตะขอเริ่มถอยมันไม่ตีก็ตั้งให้มันเริ่มตีนะครับ มันจะเป็น เอาง่ายๆครับเดี๋ยวทำให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไอตัวตีได้ตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับว่าตะขอเริ่มถอย ก็ให้มันแตะไว้ครับว่าเริ่มถอยก็เริ่มกดวิ่งไปอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่า เนี่ยตะขอยึกเริ่มถอยหลังนะครับ เนี่ยมันต้องเริ่มตีครับ มาถ่าย ให้ดูก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับรุ่นนี้ต้องรุ่นใหม่หน่อยจะมองเห็นครับ ตะขอเริ่มถอยหลังเริ่มตีนะครับอย่าลืมนะครับ สำคัญมากตรงนี้ทำให้ได้โดดได้ขาดได้ไม่สวยอยู่ตรงนี้หมดครับ ถ้าเกิดว่าอาการที่ว่า เหยียบไปแล้วอะผ้าห่อ ผ้ามันห่อเงี้ยมันจะตีไวครับ มันจะตีช้าไปครับถ้าผ้ามันห่อ บางคนลาเสื้อยืด พอลาออกมาแล้วมันจะได้มันจะดึงห่อ นูนไปเลยครับนูนไปเลย แบบนั้นมันจะตีช้าครับ ก็ทำให้ตัวนี้ครับตีไวหน่อย ดันไปหน้าให้มันตีไวหน่อยครับเนี่ยตัวตีตัวเนี้ย ถ้าตัก เนี่ยตะขอเริ่มยึกปุ๊บเนี่ยให้มันตีไปเบื้องหน้านิดๆก็จะหายครับอาการนี้ ครับผมวันนี้ประมาณนี้นะครับถ้า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยเพื่อคลิปข้างหน้าครับจะสอนทุกอย่างครับ ถักรางติดกระดุมเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ต่อไปนี้ผมได้สอนทุกอย่างครับ ท่านใดสนใจก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ